ของที่ระลึก กระจอกไร้สาระ จักซื้อมาหยังของบ่กี่ชิ้นเนาะค่ะเนาะอย่างน้ำอธิบายไปแล้วว่าน้ำบ่ สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้ำค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันที่1เดือนมีนาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ 4 5จะ5 โมง6 โมงแล้วล่ะเพื่อนๆเนาะ5 6 โมงแลงน้ำก็จะมาเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆน้ำจะบอกว่าเพื่อนๆเห็นกระทะใบนี้บ่ กระทะใบนี้เป็นกระทะ น้ำเคยเห็นตั้งแต่น้ำเป็นเด็กน้อยเพื่อนๆนะ จนน้ำไปฝรั่งเศสมา13 ปี น้ำกลับมาน้ำยังเห็นกระทะใบนี้อยู่ ตั้งแต่สมัยแม่น้ำอยู่เด้อนี่ สมัยแม่น้ำยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะแม่น้ำเสียตอนน้ำอายุ8เอ้ย9 10 ขวบนี่แหละค่ะ9หรือ10 ขวบนี่แหละประมาณนี้แหละ ย่าง9จะเข้า10 ขวบประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนะ น่าจะไม่เฮ็ดหยังว่าติ น้ำเฮ็ดป่นมื้อวานนั่นบ่ค่ะบัดนี้น้ำเฮ็ดป่นปลาทูแล้วก็มันยังเหลือก็เลยว่าจะมา คั่วใส่ไข่แล้วก็กินกับพ่อใหญ่มื้อแลงนี้เนาะค่ะเนาะ ไฟส่งแรงๆจักหน่อย โอ๊ย กับลวกผักนำมาเก็บผักแถวนี้ล่ะค่ะลวก ได้บ่หลายดอกจะเอาให้เบิ่ง นี่ ผักกับผักตำนิลแหน่ ผักกระทกรกหรือเสาวรสเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เครือผักปังเนาะค่ะเนาะยอดผักปังเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะเคยกินเนาะน้ำนี่มัก น้ำมักผักแบบนี้ล่ะกินเพื่อนๆ แล้วมื้อนี้น้ำก็เฮ็ดข้าวต้มมัดเพื่อนๆเฮ็ดข้าวต้มมัดกับพี่สาว น้ำจะเอาป่นที่เหลือมาคั่วนะคะ โอ๊ยไฟแห้ง ไฟแห้ง ใส่น้ำจักหน่อยก่อน ถ้าส่วนมากถ้าป่นเหลือก็จะมาขั่วใส่ไข่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> น้ำว่า บ่ได้กินประหยัดเด้เพื่อนๆแต่ว่ามันอยากแบบนี้เพื่อนๆนะบ่ได้อยากอาหารที่แบบซื้อเอาตามห้างตามหยังบ่ได้อยากเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย จั่งซี้น้ำก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาแสดงความยินดีเนาะค่ะที่น้ำได้กลับบ้าน ดีใจนำเด้อน้ำเด้อได้กลับบ้าน ขอให้ใช้เวลาอยู่กับพ่อให้หลายๆเด้ออยู่กับครอบครัวหลายๆเด้อ ขอให้มีความสุขเด้อโดนๆได้กลับมาเทื่อ บางคนก็เข้าใจความรู้สึกเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังเราคือกลับบ่ได้ บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะค่ะว่าเอ้ยเป็นหยังคือบ่กลับจั่งซี้นะ งานก็เฮ็ดเงินก็มี เป็นหยังคือบ่กลับบ้านฉันน่ะกลับปีละ2เทื่อ3เทื่อเป็นหยังถึงบ่ได้กลับ อ้าวเหตุผลของไผเหตุผลของมันเนาะค่ะ มันเป็นเหตุผลของน้ำน้ำก็อยากกลับซุเดือนนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆมันเฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ็ดบ่ได้ เหตุผลปัจจัยมันหลายอย่างเพื่อนๆ ก็ให้เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่ยินดีหรือตน เห็นเราไห้นำจั่งซี้น้ำก็เข้าใจความรู้สึกนะเพื่อนๆนะเวลาน้ำไปเบิ่ง วิดีโอของ คนที่มัน จั่งใดล่ะ มันสะดุดจิตใจจั่งซี้น่ะแหมเพื่อนๆก็ไห้คือกันเนาะน้ำก็ไห้บ่อย กับความรู้สึกแบบมันละเอียดอ่อนเนาะ ก็ไห้ไห้คือกันนั่นล่ะน้ำก็ ขอบคุณอีกเทื่อนะคะนะสำหรับ การติดตามชมและการ ก็ให้กำลังใจให้ แสดงความยินดีเนาะค่ะน้ำนี่รู้สึกน้ำ หมายถึงน้ำรู้สึกว่าน้ำมีความสุขอะเพื่อนๆน้ำมีความสุขเวลาน้ำได้เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ไปในทางที่ดีจั่งซี้นะบางคนเขาเจ้าก็ว่า ของที่ระลึก กระจอกไร้สาระ จักซื้อมาหยังของบ่กี่ชิ้นเนาะค่ะเนาะอย่างน้ำอธิบายไปแล้วว่าน้ำบ่ได้เฮ็ดงานน้ำก็บ่ได้มีเงินที่จะมาซื้อ ของที่ระลึกหรือของอิหยังของฝากให้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็คือน้ำใจเพื่อนๆน้ำใจน้ำให้ น้ำให้ได้เท่าที่น้ำให้ได้เนาะค่ะเนาะ บางคนก็บอกว่าของฝากมันกระจอกกระจอกก็กระจอกเนาะค่ะก็บ่เป็นหยัง ก็ยอมรับว่ามันกระจอกเนาะเพื่อนๆเนาะ บ่ได้ว่า โอ๊ยร้อน น้ำกลับบ้านมาคราวนี้เนาะค่ะพอมา ถึงน้ำก็ ถามพ่อน้ำเนาะว่าเพิ่นอยากได้อิหยังเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ห้องน้ำเนาะคะเนาะเพิ่นอยากได้ห้องน้ำที่มันใกล้กว่าเก่า อันเก่ามันไกลอันเก่าน่ะสมัยที่น้ำเป็นเด็กน้อยแล้วพวกน้ำม้างเรือนลงมาแล้วก็ห้องน้ำมันเลยอยู่ไกล เฮ็ดบ้านพ่อน้ำมาไว้ใกล้กว่าเก่าบัดนี้ห้องน้ำมันไกลเพื่อนๆมันบ่มีไฟแล้วก็มันก็ไกลเกินไปเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าจะเฮ็ดห้องน้ำใกล้ๆให้พ่อเพิ่นได้ ไป สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะให้สะดวกสบาย แล้วน้ำก็ทยอยเฮ็ดก็มีช่างเพิ่นมาเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นก็มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเพิ่นก็จะมาขึ้นหลังคาแล้วก็พี่สาวน้ำเป็นคนก่อกำแพงให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ด น้ำก็จะเฮ็ดอันบ่ใหญ่ดอกค่ะเพื่อนๆเนื่องจาก งบน้ำบ่มีหลายเนาะค่ะน้ำจะ ถ่ายแล้วก็จะเว้าสู่ฟังแล้วกันเนาะว่า ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำใน นอกโตบ้านเนี่ย ใช้งบประมาณเท่าใดเนาะค่ะเดี๋ยวน้ำจะบอกเพื่อนๆอีกเทื่อถ้าผู้ใดสนใจอยากฟังอยากเบิ่งเนาะค่ะสำหรับคนที่งบบ่หลายเด้อเพื่อนๆงบบ่หลาย น้ำก็ซื้ออุปกรณ์ การก่อสร้างเกือบหมดแล้วค่ะเหลือโถ ประตู แล้วก็พวกฉีดสายฉีดอิหยังซี้นะแต่ว่าคิดว่า เครื่องทำความอุ่นน่ะคงจะบ่ได้ติดเพื่อนๆเพราะว่าน้ำมันบ่มีน้ำมันไหลค่อยมากอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ คิดว่าจะบ่ได้ติด คิดว่าถ้ามันน้ำดีกว่านี้ถึงติดทีหลังก็ได้เนาะ นั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้ก็สิกินข้าวค่ะเพื่อนๆกินข้าวน่าจะกินข้าวกับพ่อใหญ่สองคนนี่ล่ะบ่ได้ไปกินข้าวกับพี่สาวดอก เพราะว่าของมันเหลืออันเก่าน่ะก็บ่อยากเอาให้เพิ่น ไปกินนำพี่สาวนำตอนเที่ยงตอนเช้าบ่แม่นตอนเที่ยงเพื่อนๆตอนเช้าเพิ่นก็แกงขี้เหล็กใส่หนัง แกงขี้เหล็กใส่ข่อใส่หยังซี้นะแซ่บแซ่บเพื่อนๆ เพิ่นก็เฮ็ดข้าวต้มน้ำก็เฮ็ดข้าวต้มกับพี่สาวนี่ล่ะ แล้วเพิ่นเลยถามว่าอยากกินขนมหมกอีกบ่ล่ะว่าซั้น <laughs> นางก็เลยว่าอยากจริงๆนะอยากอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบ่กล้าบอกเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้หลายอย่างแล้วเพื่อนๆตั้งแต่มานี่เพิ่นแทบบ่ได้เฮ็ดงานพี่สาวน้ำตัดผ้าเด้เพื่อนๆพี่สาวน้ำเป็นช่างตัดผ้าแล้วก็ ตั้งแต่มาเพิ่นก็บ่ได้ตัดผ้าเลยเพื่อนๆแล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่งเพิ่นก็มาก่อกำแพง ห้องน้ำให้ อันนี้ก็จ้างเด้อเพื่อนๆจ้างเพราะว่าพี่สาวน้ำเพิ่นอายุหลายกว่าน้ำแล้วแบบ จั่งใดล่ะ ก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้นะเพื่อนๆเนาะก็บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดฟรีดอก น้ำก็บอกอยู่ว่าไล่เอาเด้ออยาก มีค่าใช้จ่ายหยังก็ไล่เอาเด้อแต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะไล่เอาจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเพิ่นเป็นคนทำงานเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะเพื่อนๆอันนี้คั่วป่นเสร็จแล้วเห็นบ่ คั่วก็เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ลวกผักก็เสร็จแล้ว เว้าผู้เดียว <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นถามว่าเว้ากับไผว่าซั่นเด้ เว้ากับอั่นพญายันบ่ว่าซั่นพ่อใหญ่เหม่งนะ แต่ว่าบ่เว้าผู้เดียวเว้าผู้เดียวจริงๆแรกๆเราก็บ่เข้าใจเนาะเราว่าเป็นหยังคือเว้าผู้เดียววะ <laughs> น้ำเลยบอกว่าน้ำเฮ็ดวิดีโอ จริงๆแล้วครอบครัวน้ำเพิ่นบ่รู้เด้อเพื่อนๆเด้อว่าเฮ็ดวิดีโอ พี่สาวน่ะรู้อยู่รู้อยู่แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่รู้ ก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟังว่าเฮ็ดวิดีโอ <laughs> เวลาเพิ่นเห็นน้ำเว้าผู้เดียวจั่งซี้เพิ่นก็จะโอ้ๆๆๆรู้แล้วรู้แล้วจั่งซี้ เพิ่นอาบน้ำหัวก็แล้วนี่ร้อนร้อนเดี๋ยวน้ำก็จะ กินข้าวแล้วก็สิไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเพื่อนๆเนาะ เอาจั่งใดมื้อนี้จั่งใดน้ำก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะน้ำก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อเพื่อนๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอแล้วก็มากดติดตามให้กำลังใจน้ำเนาะค่ะคันเด้อเพื่อนๆคันนี่เกายกๆแยกๆก็คือน้ำเป็นคนแพ้ ร้อนแพ้แดดเนาะค่ะผื่นมันจะขึ้นคือจั่งตอนน้ำไปเรือนั่นล่ะ ผื่นขึ้นเต็มโตแล้วก็ขึ้นเต็มดังเลยจั่งซี้นะแล้วก็เลือดออกจั่งซี้นะก็จั่งซั้นล่ะ ตอนไปอยู่เรือน่ะไปหาหมออยู่นี่คือสิบ่ไปดอกเพื่อนๆไปยากมายากเข้าเมืองก็เข้ายากบ่เราบ่มีรถบ่มีลาเนาะ <laughs> เอาจั่งซั้นล่ะค่ะเพื่อนๆจั่งใดน้ำก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็น้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย